มีเงินเหลืออยู่ประมาณสี่หมื่นกว่า
สวัสดีครับวันนี้เรามา
ค่ะในบัญชีนะคะเดี๋ยวดิฉันจะอัพอัพลงไปในไลน์ซึ่งมันไม่ไม่แน่นอนเพราะว่า
เดี๋ยวจะพามาชมกิจกรรมจิตอาสา ที่ ของเทศกิจกันนะครับเดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ
บอกตรงๆว่า เดือนนี้ที่ทำงานเนี่ย
เอว
ใส่เอวใส่เอวใส่เอวใส่
ใส่เอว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 
เอายื่นแขนครับยื่นแขน ยื่นแขนสองข้างสองข้างสองข้างใส่เอวใส่เอว
ใส่เอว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 ยื่นแขนทั้งสองออกไป จับหัวไว้ละใส่เอวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไป จับหัวไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหัวไว้ใส่เอวแรง
เอา เดี๋ยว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 
เอวเอว
ที่ตอบว่าเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบทดลองครับคุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม
จ้ำจี้จ้ำจี้
มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โทษคนหลายใจ
ล่อแหล่ล่อแหล่
โทษคนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆ
อ้อยเสียวอ้อยเสียว